ศอ บตได้มีการเร่งติดกระดุมเม็ดแรกด้านสาธารณสุขครับ โดยมีการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาสุขภาวะ และภาวะโภชนาการต่ำของเด็กเล็ก ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นที่ให้ดีไปติดตามเลยนะครับ รายละเอียดของเรื่องนี้นะครับพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรครับ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้เป็นประธานเปิดงาน ประชุมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อม การขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาสุขภาวะ และภาวะโภชนาการต่ำของเด็กเล็ก ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยมีผู้บริหารและบุคลากรสังกัดกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าร่วมประชุมครับ ซึ่งสำหรับการจัดประชุมก็จะมีขึ้นจำนวน สอง รุ่นด้วยกัน รุ่นละ สามร้อยหกสิบเจ็ด ราย รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสามสิบสี่ รายดังนี้นะครับ รุ่นที่ หนึ่ง ในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรุ่นที่ สอง ในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเขาก็จัดขึ้นที่โรงแรมคริสตัลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานั่นเองครับ พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้กล่าวครับว่า การจัดประชุมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาสุขภาวะ และภาวะโภชนาการต่ำของเด็กเล็ก ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ไม่น้อยไปกว่าปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ เนื่องจากส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชากร ทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา จิตใจ และการดำรงชีวิต ที่มากกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ สองถึงสาม เท่าเลยทีเดียวครับ จากการสำรวจพบนะครับว่าส่วนใหญ่มีสาเหตุหลักมาจากปัญหาความยากจนของครอบครัว ที่มีรายได้ไม่เพียงพอ รวมถึงผู้ปกครองที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจด้านโภชนาการของเด็ก ก็ได้ส่งผลให้การดูแลนะครับ ตั้งแต่ในครรภ์มารดานั้นไม่ได้รับสารอาหารที่ดีแล้วก็ครบถ้วน อีกทั้งในอดีต ระบบสาธารณสุขนั้นอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ขาดแคลนอุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐานนะครับ ส่งผลนะครับต่อเด็กที่เกิดมาทำให้มีน้ำหนักไม่ผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนด ดังนั้นศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงได้ร่วมกับนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหานี้กันครับ ซึ่งสำหรับกลุ่มเป้าหมายก็จะครอบคลุมกลุ่มเด็กที่อยู่ในระบบการดูแลเด็กเล็กขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและเด็กเล็กในสถานศึกษาของหน่วยงานภาครัฐ รวมถึงเด็กเล็กที่ยังไม่เข้าสู่ระบบการศึกษาแล้วก็เพื่อสร้างความเข้าใจในหลักการและแนวทางในการเขียนโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือที่เรียกในชื่อย่อว่าสปสช.นะครับแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจัดประชุมครั้งนี้เพื่อให้ดำเนินการได้อย่างถูกต้องแล้วก็จะได้มีความรวดเร็วนั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ผู้เข้าประชุมก็ยังได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตเรื่องโภชนาการของเด็กเล็กในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้และความสำคัญและสถานการณ์การเจริญเติบโตเด็กปฐมวัยในพื้นที่ห้าจังหวัดห้าจังหวัดชายแดนใต้อีกด้วยนะครับ นอกจากนี้สปสช.เขตสิบสองสงขลาก็ยังได้แนะแนวทางแล้วก็วิธีการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจากกองทุนหลักประกันสุขภาพกับการส่งเสริมและแก้ไขปัญหาทุพโภชนาการนะครับทุพโภชนาการในพื้นที่ชายแดนใต้อีกด้วยนะครับคำว่าทุพโภชนาการก็คือการโภชนาการที่ไม่ถูกต้องตามหลักนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็จะต้องทำการแก้ไขกันแล้วก็นอกเหนือจากนี้ถ้าว่าไปแล้วการของงบประมาณนี้เป็นอะไรที่ทำให้ท้อใจกันได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจึงต้องมีการนะครับเขาเรียกว่าปรับความเข้าใจเพื่อให้ตรงกันนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เสียกำลังใจกันนั่นเองนะครับจะขออย่างไรเขียนอย่างไรเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ให้สอดคล้องสอดรับกัน happy happy นะครับคือประสบความสำเร็จ win-win กันทุกๆฝ่ายเลยทีเดียวนะครับก็จะทำให้โครงการนี้ดำเนินไปได้แล้วก็ที่สำคัญนะครับผู้ที่รับประโยชน์เต็มๆนะครับนั่นก็คือเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นั่นเองนะครับเราทุกคนก็เป็นคนไทยทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องร่วมมือสมัครสมานสามัคคีกันแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะครับเรามาร่วมกันปรับปรุงคุณภาพชีวิตของเยาวชนในจังหวัดชายแดนใต้ให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศหรือทัดเทียมกับส่วนกลางนั่นเองนะครับก็ให้เขาเริ่มต้นกันด้วยการมีสุขภาวะที่ดีนะครับนั่นก็คือมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองนะครับการได้รับอาหารที่ถูกต้องตามหลักนะครับแม้ว่าจะมีภาวะความยากจนอยู่เยอะทีเดียวนะครับในจังหวัดชายแดนใต้ของเรานะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถ้าได้มีความร่วมมือกันหลากหลายองค์กรแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดีดีกว่าการที่ไม่มีการประชุมไม่มีการตกลงไม่มีการของงบประมาณอย่างถูกต้องกันแบบนี้นะครับก็น่าจะมีการประชุมแบบนี้ขึ้นมานะครับเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับเพื่อให้โครงการนั้นลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็ผลประโยชน์ก็ตกกับในส่วนของเด็กแล้วก็เยาวชนของเราโดยเฉพาะยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับก็เน้นในส่วนของเด็กเล็กนั่นเองนะครับอันนี้ก็นับได้ว่าเป็นข่าวดีทีเดียวสำหรับการดำเนินงานของสอบต.ซึ่งเป็นศูนย์กลางนะครับ ในการดำเนินงานของหลากหลายกระทรวงนะครับที่มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตของเด็กนั่นเองนะครับก็เป็นอะไรที่น่าส่งเสริมมากๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมีจริงนะครับแล้วก็ถ้าหากสุขภาพที่ไม่แข็งแรงก็ส่งผลต่อการเป็นอยู่ของบุคลากรนั่นเองนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับถ้าหากว่าสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ควรที่จะส่งเสริมทางด้านจิตใจด้วยเช่นเดียวกันให้มีความหนักแน่นมั่นคงนะครับแล้วก็ยึดมั่นในสิ่งที่ดีงามจะได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาตัวเองครอบครัวชุมชนแล้วก็สังคมประเทศชาติต่อไปนะครับ